มาดูเรื่องของการบุกรุกพื้นที่ป่าที่ทีมข่าว SCV ก็ยังคงเกาะติดเรื่องนี้อย่างต่อเนื่องนะครับเมื่อวานหลังจากที่เราได้นำเสนอการบุกรุกพื้นที่ป่าสงวนแห่งชาติที่ตำบลวังกะทะที่ปากช่องนครราชสีมาไปแล้ว วันนี้ยังมีอีกหนึ่งจุดนะครับที่มีการบุกรุกพื้นที่ป่าในอำเภอมวกเหล็กจังหวัดสระบุรีที่กลุ่มนายทุนก็ได้เข้าไปบุกรุกพื้นที่ป่าแถวนี้ด้วยเหมือนกันนะครับเราจะไปติดตามจากรายงานของคุณนวรัตน์วงศ์อรุณครับ
จากบริเวณสันเขาด้านล่างที่เห็นนะคะไปจนถึงยอดภูเขานั้น พื้นที่เขาแห่งนี้เนี่ยมีความสูงมากกว่า 35% หรือมากกว่า 25 องศา ถึงแม้ว่าพื้นที่นี้จะอยู่ในเขตของสปก.นะคะ แต่ว่าพื้นที่ความสูงลาดชันขนาดนี้ไม่สามารถที่จะไปทำเกษตรกรรมได้แล้ว และพื้นที่นี้กำลังถูกกลุ่มนายทุนเข้ามาลุกล้ำจับจอง เพื่อหวังทำผลประโยชน์ให้กับส่วนตัวค่ะ แม้สภาพภูเขาส่วนใหญ่ในละแวกตำบลหนองย่างเสืออำเภอมวกเหล็กจังหวัดสระบุรี จะเป็นเพียงป่ากระถินยักษ์จนนำไปสู่ข้ออ้างว่าเป็นป่าเสื่อมโทรมแต่ป่ากระถินยักษ์นับเป็นป่าที่ทนทานต่อไฟป่าได้เป็นอย่างดี อีกทั้งภูเขาลูกนี้ยังมีน้ำซับน้ำตามธรรมชาติที่ให้ความชุ่มชื้นแก่พื้นดิน และเป็นแหล่งต้นน้ำสำคัญ อันบ่งบอกถึงความสมบูรณ์ของผืนป่าในละแวกนี้ และที่สำคัญข้อตกลงที่มีร่วมกันระหว่างกรมป่าไม้กับสำนักงานปฏิรูปที่ดินหรือสปก.ว่าด้วยแนวทางการปฏิบัติในการกันพื้นที่ป่าสงวนแห่งชาติกลับคืนกรมป่าไม้ พุทธศักราช 2538 ที่ระบุว่าพื้นที่ที่ไม่เหมาะสมจะนำไปปฏิรูปต้องดำเนินการกันออกและส่งกลับคืนกรมป่าไม้ได้แก่พื้นที่ที่มีสภาพเป็นป่าพื้นที่ภูเขาสูงชันหรือพื้นที่ที่มีความลาดชันโดยเฉลี่ยตั้งแต่35%ขึ้นไปและพื้นที่ต้นน้ำลำธารจากข้อตกลงดังกล่าวจึงเป็นเครื่องชี้ชัดว่าแนวรั้วที่ถูกนำมาวางกั้นพื้นที่กว่า 80 ไร่แห่งนี้เป็นการเข้ามารุกล้ำพื้นที่ป่าที่เตรียมประกาศเป็นพื้นที่ป่าเขตอุทยานแห่งชาติและเป็นพื้นที่ป่าที่สปก.ต้องคืนให้กรมป่าไม้ได้อย่างชัดเจน
ช่วง 2-3 ปีมานี้การท่องเที่ยวรู้สึกจะ คึกคักนะครับใช้คำว่าคึกคักนะฮะก็เลยราษฎรก็มักจะ ต้องการจับจองลูกที่ป่าสงวนเพื่อจะทำที่พักผ่อนส่วนตัว แต่กำลังเจ้าที่ป่าไม้เราก็ระแวดระวังตรวจตราป้องกันไม่ยอมให้เข้ามาทำลายป่าโดยเด็ดขาด ลักษณะนี้เป็นลักษณะของนายทุนครับดูลักษณะการทำรั้วราษฎรธรรมดาไม่มีกำลังเงินที่จะทำรั้วได้ขนาดนี้นะครับ
หากไม่มีเสียงคัดค้านจากชาวบ้านไม่เว้นแม้แต่กำนันผู้ใหญ่บ้านไปจนถึงป่าไม้ในพื้นที่ที่ออกมารวมพลังต่อต้านการนำผืนป่าต้นน้ำที่มีความลาดชันเกิน35%หรือมากกว่า 25 องศามารังวัดเพื่อออกเอกสารสิทธิ์สปก. 4-01 ให้กับบุคคลที่ไม่ใช่เกษตรกรรมและที่สำคัญยังเป็นกลุ่มนายทุนที่หวังต่อยอดเขาผืนงามให้กลายเป็นบ้านพักและรีสอร์ทหรูคงทำให้เขาลูกนี้ถูกนำไปออกสปก. 4-01 ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว อย่างไรก็ตามแม้ในปี 2552 จะมีการแจ้งความดำเนินคดีกับนายสันติสารสิทธิ์หรือทนายตึงผู้อ้างตัวเป็นเจ้าของที่ดินทั้งๆที่ชาวบ้านรู้ดีว่าเจ้าของที่ดินตัวจริงเป็นอดีตสสสอบตกแต่รั้วที่เห็นกลับถูกล้อมขยายกินพื้นที่ป่าออกไปเรื่อยๆจาก 80 ไร่เป็นเกือบ100 ไร่ซ้ำร้ายทนายตึงกลับแจ้งความกับเจ้าหน้าที่ป่าไม้โดยมีเจ้าหน้าที่สปก.พื้นที่ช่วยยืนยันว่าพื้นที่ปัญหาเป็นเขตปฏิรูปที่ดินทั้งที่ยังไม่มีหลักฐานการออกเอกสารสิทธิ์ใดๆ
คือล้อมรั้วไปเรื่อยคือพอไปจับวันนี้หยุดพรุ่งนี้ทำงานต่อ พอไปจับพรุ่งนี้หยุดทำงานอยู่คือเข้าคณะกรรมการผู้ใหญ่บ้านไม่เซ็นรับรองกำนันไม่รับรองคณะกรรมการอำเภอก็ไม่ผ่านถ้าคุณเป็นเกษตรกรในพื้นที่จริงเนี่ยเราช่วยได้เต็มที่เลยแต่คือพื้นที่มันเป็นเขาปกติมันจะเป็นป่าหมดเลยนะครับเป็นป่าเหมือนภูเขาลูกนู้นนะครับตอนนี้เขาก็ถางไปตอนนี้คือรกมาเยอะแล้วครับ ล้อมรั้วหมดเลยทั้งที่แบบว่าถ้าเป็นเกษตรกรเนี่ยเฉพาะล้อมรั้วนี่ก็ ไม่สามารถทำได้แล้วครับผม
ด้วยความที่พื้นที่ในตำบลหนองย่างเสืออำเภอมวกเหล็กอยู่ในแหล่งท่องเที่ยวสำคัญมีน้ำตกในเขตอุทยานแห่งชาติเจ็ดสาวน้อยหลายแห่งทำให้ที่ดินในละแวกนี้ซึ่งมีทั้งที่ดินมีโฉนดและที่สปก.ถูกปรับสภาพเป็นรีสอร์ทน้อยใหญ่รองรับนักท่องเที่ยวมากมายให้ได้เห็นตลอดสองฝั่งทางชาวบ้านที่นี่ยอมรับว่าแม้ที่สปก.จะไม่สามารถออกเป็นโฉนดที่ดินได้แต่กลับเป็นที่แสวงหาของผู้มีอันจะกินจนมีการเปลี่ยนมือซื้อขายต่อกันเป็นทอดๆมานานแล้วตั้งแต่ราคาไร่ละไม่กี่ร้อยบาทจนปัจจุบันที่ดินติดถนนมีมูลค่าเหยียบหลายแสนบาท ไม่แตกต่างจากที่ดินภูเขาลูกนี้ซึ่งเดิมเป็นของนายล่าแจ้งอรัญยิกที่เข้าทำประโยชน์บนผืนดินดั้งเดิมมาตั้งแต่ปี 2522 ก่อนมอบที่ดินให้ทางราชการปลูกสร้างสวนป่าเพื่อเป็นสาธารณสมบัติของแผ่นดินกระทั่งราชการส่งมอบที่ดินต่อให้สปก.เพื่อจัดสรรที่ดินทำกินให้กับเกษตรกรแต่การดำเนินการกลับผิดวัตถุประสงค์โดยเอื้อประโยชน์ให้กับนายทุนนอกพื้นที่เข้ามาแผ้วถางจับจองแสวงหาประโยชน์อย่างไม่ถูกต้องจึงทำให้ชาวบ้านในละแวกนี้ยอมไม่ได้ที่จะปล่อยให้ที่ดินตกเป็นของกลุ่มนายทุน
ก็ลามขึ้นมาหน่อยนึง
ก็ลามพอ27 ไร่ก็อยู่มาแค่นี้ นี่ก็ไปเรื่อยไปเรื่อยลุกขึ้นไปเรื่อยเลยอันนี้มันตกเป็น100 ไร่แล้ว
อืมรู้ไหมว่าเขาจะไปทำอะไรคะ
เอานั่นแต่พูดกันแล้วก็พูดไปเลยนะไม่ต้องไปกลัวเรานะตายเนาะ คือมันมีในทุนเนี่ย
ค่ะ
ให้เงินมาจะเอาแค่เอาแค่27 23 ไร่
ค่ะ
ที่ผมรู้ข่าวมานะ
ค่ะ
แล้วเสร็จแล้ว ไอ้ทนายติงเนี่ย
ค่ะ
มันทำเรื่อยไปเลย
อืม
บุกต่อไปเขาจะเอาแค่23 ไร่คนที่มาซื้อเนี่ย
อืม
มันไม่ถูกต้องไงชาวบ้านของเราไม่มีที่ทำกินจะไปขอไม่ได้
อืม
ใช่ไหมสปก.ทำไมไม่ให้ไม่จัดให้แต่นี่มันไปเอาใบมาไม่ใช่ใบเอกสารสิทธิ์ด้วยเป็นเพียงแต่ใบว่าภาพถ่ายทางอากาศเองว่าตรงนี้เป็นป่าเสื่อมโทรมมันพูดแบบนี้
ความแห้งแล้งความชุ่มชื้น ยังน ที่เราชอบใจ ความร่ำรวยความยากจนอย่างไหนที่คนชอบกัน
อย่างไรก็ตามแม้ที่ดินจะอยู่ในความดูแลของสปก.แต่ไม่ได้หมายความว่าสปก.จะจัดสรรให้กับบุคคลใดก็ได้โดยเฉพาะข้อตกลงเรื่องความลาดชันและพื้นที่ป่าต้นน้ำย่อมเป็นสิ่งบ่งบอกว่าสปก.ไม่สามารถจัดสรรพื้นที่ดังกล่าวให้กับบุคคลใดได้ที่สำคัญการถือกรรมสิทธิ์ของสปก.ก็ไม่ได้หมายความว่าบุคคลจะได้สิทธิ์ตามกฎหมายที่ดินเพราะสปก. 4-01 เป็นเพียงเอกสารอนุญาตให้บุคคลเข้าไปทำประโยชน์ในเขตปฏิรูปเท่านั้นดังนั้นการที่เจ้าหน้าที่ปฏิรูปที่ดินออกมาปกป้องและเอื้อประโยชน์ให้กับนายทุนเข้าแผ้วถางพื้นที่ป่าต้นน้ำเช่นนี้เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องคงต้องควานหาหลักฐานและคำตอบมายืนยันให้ได้ว่าเหตุใดจึงปล่อยให้ทรัพย์สมบัติของแผ่นดินถูกยึดครองโดยกลุ่มนายทุน ชาลีเชนส้มถ่ายภาพ นวรัตน์วงศ์อรุณ รายงาน